โอต้นครับ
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 โอต้นครับโอต้นครับ
โอต้นครับ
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 โหกินนานมาก
เจ็ดเจ็ดคิปเปอร์มา
โดดโอ้ยเลือดเลือด
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วตีครับตีครับอย่ามองนะไม่ใช่หนังจริงครับต้อง
เจอเห็นยังอ่ะ เห็นยัง
เยี่ยมเลย
ออกแล้วมันจะกลางล็อกเอง
อ้าวโดดโดดโดด
ห้าสี่สามสอง
ไม่โดดโดดแล้วโดด
แล้วเฮ้ยเฮ้ย รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งโดด เฮ้ยอย่าเพิ่งโดด โดด
คุณขับฮอไม่โดดเหรอครับโดดแล้ว
พอโดดฮอก็ฮอก็นะ
โดดแล้วโดดแล้ว
ไม่ไม่พี่เกิดอีเจ็ค
โอ้ยโดนโดน เอ้าเอ้า
ทุกคนรวมใจ ติดแล้วลากห้องเลยทีเอสหน่อยดิ
คุยเยสามครับเลยนะไม่รู้เรื่องเลย
ลงไปค่ะฮะ
เรียบร้อยถึงพื้นโดยสวัสดิภาพ
ต้นลากลากเลยดิลากเลยดิ
อ๋อจำได้
เป็นไงบ้าง
เอเอห้าศูนย์ต่อยฮอเลยต่อยฮอเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยยาย